สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับได้กล่าวในการประชุมแบบออนไลน์กับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่ระดับภูมิภาคว่าการโจมตีในส่วนของการกราดยิงที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นก็บอกว่าการโจมตีครั้งนี้ดำเนินการโดยกลุ่มอิสลามมิสหัวรุนแรงแต่ขณะนี้สหรัฐและพันธมิตรกำลังพยายามปกปิดให้ข้อมูลโดยเฉพาะการปกปิดกับยูเครนโดยยืนยันว่ายูเครนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายและฝ่ายที่รับผิดชอบคือกลุ่ม ไอ เอส ดังนั้นแม้ว่ารัสเซียจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเหนี่ยวไกปืนแต่รัสเซียยังคงต้องค้นหาว่าใครเป็นผู้ออกคำสั่งผู้นำของรัสเซียกล่าวว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่น่าหวาดกลัวและคำถามที่เกิดขึ้นทันทีใครได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ความโหดร้ายนี้เป็นเพียงตัวเชื่อมโยงกับผู้ที่ต่อสู้กับประเทศของเรามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ดังที่ทราบกันดีพวกเขาไม่เคยลังเลที่จะใช้วิธีสกปรกและไร้มนุษยธรรมที่สุดเพื่อบรรลุเป้าหมายคำถามอีกข้อที่ต้องได้รับคำตอบก็คือเหตุใดผู้ก่อการร้ายจึงมุ่งหน้าไปยังยูเครนหลังจากก่อเหตุโจมตีใครกำลังรอพวกเขาอยู่ที่นั่น ปูตินกล่าวต่อไปว่าขณะนี้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัสเซียกำลังสอบสวนผู้กระทำผิดที่ถูกจับกุมและนำตัวขึ้นศาลการสืบสวนนั้นจะทำกันแบบมืออาชีพโดยไม่มีอคติทางการเมืองซึ่งการสอบสวนนี้ก็ควรที่จะมีคำตอบให้กับคำถามหลายอย่างเช่นกันองค์กรอิสลามหัวรุนแรงแม้กระทั่งผู้ก่อการร้ายสนใจโจมตีรัสเซียจริงๆหรือไม่พวกอิสลามหัวรุนแรงที่วางตำแหน่งตัวเองว่าเป็นมุสลิมที่ซื่อสัตย์เป็นอิสลามบริสุทธิ์ได้ไปก่ออาชญากรรมอันโหดร้ายในเดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่สักการะสำหรับชาวมุสลิมทุกคนได้อย่างไรปูตินระบุต่อไปอีกว่าเนื่องจากกองทัพยูเครนสูญเสียกำลังพลไปตลอดทั้งแนวหน้ายูเครนจึงพยายามที่จะฝ่าชายแดนรัสเซียด้วยการยิงพลเรือนในเบลโกรอดและยิงขีปนาวุธใส่ไครเมียซึ่งสังเกตได้ว่าการกระทำทั้งหมดนี้ประกอบขึ้นเป็นลำดับตามตรรกะของการโจมตีของผู้ก่อการร้ายนั่นคือความพยายามข่มขู่รัสเซียและเสริมสร้างขวัญกำลังใจภายในประเทศเพื่อที่ชาวยูเครนจะปฏิบัติตามคำสั่งของสหรัฐและจะสู้ต่อไป ทั้งนี้หลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายได้เรียกตัวเองว่าไอซิสโคราซานหรือว่า ไอซิส เค หรือว่า ไอ เอส เค นั้นเนี่ยครับก็ออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อการสังหารหมู่ที่ซิตี้ฮอลล์ของรัสเซียทางสหรัฐและสหภาพยุโรปก็ได้ออกมายืนยันอย่างรวดเร็วว่ายูเครนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีดังกล่าวแต่กลุ่ม ไอซิส เค หรือว่า ไอ เอส เค ที่มีปฏิบัติการอยู่ในอัฟกานิสถานและเอเชียกลางคือผู้กระทำผิดแต่เพียงผู้เดียวความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจเมื่อกริกอรีลุกยานอฟนักวิจัยจากศูนย์อาหรับและอิสลามศึกษาสถาบันวิทยาศาสตร์รัสเซียได้แสดงความเห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้ไม่มีเหตุผลหรือว่าหลักฐานเพียงพอที่จะกล่าวได้ว่าเป็นการบงการของกลุ่มรัฐอิสลาม รูปแบบของการกระทำที่บ่งชี้ว่าพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ไอ เอส เลย การที่ผู้ก่อการร้ายพยายามหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุและสารภาพว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นเป็นเพราะเรื่องเงินซึ่งสิ่งนี้บ่งชี้ว่าเป็นการจ้างทหารรับจ้างมากกว่าจะเป็นพวกกลุ่มสนับสนุนอุดมการณ์อิสลามดังนั้นในความคิดของตนแล้วเราได้เห็นกลุ่มหัวรุนแรงบางกลุ่มได้กลายเป็นเครื่องมือของหน่วยข่าวกรองในประเทศที่เป็นศัตรูกับรัสเซียและตนก็เชื่อว่านี่เป็นการก่อวินาศกรรมภายใต้กรอบความขัดแย้งที่กำลังดำเนินการอยู่นอกจากนี้ลุกยานอฟยังตั้งข้อสังเกตอีกว่า ไอ เอส เท่านั้นที่ทำหน้าที่ในนามของการกระทำผู้ก่อการร้ายและมีการระดมทุนมาหลายปีแล้วซึ่งในอัฟกานิสถานพวกเขารวมกลุ่มบางกลุ่มเข้าด้วยกันและดำเนินการปฏิบัติการต่อขบวนการในการต่อต้านตอลิบันซึ่งองค์กรนี้จะไม่มีความสนใจโดยตรงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในรัสเซียหรือในยุโรปตะวันออกแต่อย่างใดขณะเดียวกันทางด้านทัตยานา มอสคาโควากรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งรัสเซียก็บอกว่าในโอกาสไปร่วมไว้อาลัยต่อเหตุกราดยิงที่ว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่ประชาชนในโลกจะต้องรวมตัวกันเพื่อค้นหาผู้บงการและให้พวกเขาต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้อย่างเต็มที่หัวใจของเราไม่เพียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อผู้ที่สามารถกระทำการอันเลวร้ายนี้ด้วยสำหรับการสอบสวนในขณะนี้ดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการสอบสวนยังอยู่ระหว่างการดำเนินการแต่ยังไม่มีการประกาศสถานการณ์เฉพาะใดๆในตอนนี้ซึ่งรายงานก่อนหน้านี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นแต่ยังไม่สามารถมีการเปิดเผยสถานการณ์อย่างเป็นทางการซึ่งจะต้องรอข้อมูลการยืนยันจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นทางการเสียก่อนนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ